เรามาต่อกันที่ อี พี ที่สี่นะคะ เรามาถึงสนามบิน New Delhi แล้วนะคะ ตอนนี้ที่เมือง New Delhi นะคะ เราก็จะขอเป็นการเที่ยวแบบสบายๆนะคะ วันนี้นะคะก็ได้เหมารถ สิบ ชั่วโมงนะคะ วิ่งได้ ร้อย กิโล ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสองร้อย รูปีนะคะ ก็เป็นบริษัทเลย อันนี้ก็เชื่อถือได้ค่ะ ปลอดภัยหายห่วงค่ะ และนี่นะคะก็เป็นรถที่เหมาไว้นะคะ เขาจะพาไปส่งโรงแรมก่อนนะคะ จริงๆเนี่ยแค่พาไปโรงแรมก็ หนึ่งพันห้าร้อย รูปีแล้วค่ะ ก็เลยเลือกที่จะเหมาวันภายในรถก็ค่อนข้างสะอาดอยู่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่แท็กซี่เนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะ ก็อาจจะสื่อสารกันค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ จากสนามบิน New Delhi นะคะ เดินทางเพียง สิบสอง นาทีก็ถึงโรงแรม The Umrao แล้วค่ะ และนี่ก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรม The Umrao นะคะ เป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวนะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่บริการดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะโซนไหนนะคะ อาจารย์รู้สึกได้เลยว่าเขาให้การต้อนรับและก็บริการเป็นอย่างดีมากๆค่ะ อาจารย์จะพักที่ New Delhi หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็วันถัดมาเนี่ยก็จะต้องบินไป Singapore นะคะ บินจาก New Delhi ไป Singapore ก็ใช้เวลานั่งเครื่องทั้งหมด หก ชั่วโมงนะคะ วันนี้อาจารย์ก็เลยจะขอเบรกตัวเองด้วยการพักโรงแรมแบบสบายๆ กินอยู่แบบสบายๆเลยนะคะ วันนี้บอกเลยว่าขอเบรกนะคะ ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าร่างกายหักโหมมากนะคะ ในหลายๆวันที่ผ่านมานะคะ นี่นะคะ ก็ระหว่างรอเช็คอินนะคะ อาจารย์ก็สั่งกาแฟมาทานนะคะ ก็นั่งพักระหว่างรอเช็คอินนะคะ เพราะว่าอาจารย์มาก่อนเวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ซึ่งที่เนี่ยเขาให้เช็คอินได้ประมาณบ่ายสองนะคะ อาจารย์ก็มาถึงก่อนเวลานิดหน่อย ก็เลยจะต้องรอห้องนะคะ ได้ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ พนักงานก็กำลังลากกระเป๋าไปส่งที่ห้องนะคะ ก็ service ดีมากนะคะ นี่วันนี้ได้ห้อง หนึ่งสองหนึ่ง ใครจะเอาไปตีเลขก็ได้นะคะ ล้อเล่นค่ะ <laughs> ก็นี่นะคะ ห้องนอนสบายมากนะคะ ทีวี โต๊ะทำงานคือแบบฟินมากนะคะ จริงๆจะบอกว่าพอเข้ามาในห้องนะคะ อาจารย์ไม่อยากออกไปไหนเลยค่ะ อยากจะนอนทั้งวัน แต่ว่าเราก็เหมารถมาแล้วเนาะ เราก็ต้องออกนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่โรงแรม The Umrao นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนกาแฟนะคะ เขาก็จะมี มีชา มีกาแฟให้นะคะ โรงแรมนี้นะคะ มีทุกอย่างครบครัน สะดวกสบาย แล้วก็สะอาด แถม service เนี่ยดีมากๆนะคะ ตั้งแต่มาอินเดียเนี่ยรู้สึกประทับใจโรงแรมนี้ที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าครบทุกอย่างนะคะ นี่กำลังรอแท็กซี่มารับนะคะ นี่ขึ้นรถแล้วค่ะ เรากำลังไป Lotus Temple กันนะคะ และนี่ก็ได้ถึงทางเข้า Lotus Temple นะคะ แต่ก่อนจะไปถึงเนี่ยก็คือต้นซอยเนี่ยจะมีวัดที่มีพระกฤษณะแล้วก็องค์พระแม่ราธานะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็จะออกมาไหว้พระทำบุญออกมาเที่ยวกันเยอะนะคะ แล้ววันนี้ก็มีแจกโรงทานด้วยนะคะ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้ลงเลยนะคะ ไม่ได้ลงจากรถเลย ก็ถ่ายภาพจากบนรถเนี่ยมาให้ดูนะคะ เพราะว่า รถติดคนเยอะนะคะ แล้วก็หาที่จอดรถยาก เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยไม่ลงจากแท็กซี่นะคะ เพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะติดต่อกันลำบากนะคะ แต่ระหว่างทางนะคะ อาจารย์ก็พยายามจะเก็บภาพให้ได้มากที่สุดเนาะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นบรรยากาศของประเทศอินเดียนะคะ แล้วก็คนอินเดีย วันนี้ทุกคนก็ใส่ชุดเต็มเลยนะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ใส่ชุดสาหรีเนาะ ก็คือมางานเขาก็จะแต่งเต็มกันประมาณนี้นะคะ และนี่ก็เป็นวัดที่มีพระกฤษณะและองค์พระแม่ราธานะคะ เป็นวัดที่สามารถมาขอในเรื่องของความรักคู่แท้ หรือมาขอในเรื่องของการเงินความอุดมสมบูรณ์ได้นะคะ อาจารย์ก็แอบเสียดายนะคะ ที่มาถึงที่แต่ว่าไม่ได้ลงไปนะคะ ก็ได้แต่ภาวนาอยู่ด้านหน้าวัดนะคะ นี่นะคะ ก็คนเยอะมากค่ะ และทั้งสองฝั่งของถนนนะคะ ก็จะมีสตรีทฟู้ด มีเอ่อของขายเต็มไปหมดเลยนะคะ คือจริงๆ ถ้าใครชอบเดินเนี่ย แนะนำให้มาวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าคนอินเดียเนี่ยเขาจะเที่ยวกันวันอาทิตย์ แล้วก็ทุกสถานที่เนี่ยจะคนเยอะมากนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบความพลุกพล่านนะคะ ก็ให้มาวันธรรมดาเนาะ เพราะว่าวันธรรมดาก็จะคนน้อยกว่านี้ค่ะ และระหว่างที่รถติดนะคะ อาจารย์ก็เก็บภาพ Portrait มาฝากทุกๆคนค่ะ วันนี้ที่ plan ไว้นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ที่นะคะ แต่จะบอกว่าทั้ง สี่ ที่นะคะ อาจารย์แทบจะไม่ได้ลงเลย เนื่องจากว่ารถติดคนเยอะ แล้วก็ไปถึงเนี่ยก็คือสถานที่ใกล้จะปิดหมดทุกที่เลยค่ะ วันนี้ก็เหมือนมานั่งรถชมเมืองแทนนะคะ ก็เน้นเก็บภาพนะคะ เก็บภาพถ่ายจากบนรถแทน ก็แอบเสียดายค่ะ แต่ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ไปอีกรอบนะคะ รอบหน้าก็จะ plan ให้ดีกว่านี้ค่ะ และนี่นะคะก็ถึงทางเข้า Lotus Temple นะคะ แท็กซี่เขาก็บอกว่านี่นะคะ คุณต้องลงไปต่อแถวแบบนี้นะคะ ซึ่งใช้เวลาต่อแถวกว่าจะเข้าไปในวัดนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ อาจารย์ก็เลยบอกว่า โอ้ไม่ไหวนะคะ หิวข้าวค่ะ เพราะฉะนั้นไปหาร้านอาหารก่อนเลยดีกว่าค่ะ แต่ทีนี้นะคะ ด้วยความที่ตอนนั้นนะห้าโมงแล้วเนาะ เขาก็เลยแนะนำว่างั้นคุณไปเที่ยววัดเที่ยวสถานที่สำคัญให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวนะคะ นี่นะคะ ก็เลยไม่ได้เข้า Lotus Temple นะคะ เราก็กำลังไปอีกที่นะคะ อีกที่เนี่ยเหมือนจะเป็น เอ่อ ปราสาท สักอย่างนะคะ ที่เป็นสีแดงๆนะคะ <laughs> ซึ่งอาจารย์ก็จำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ว่าตรงนั้นน่ะสวยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะ ที่ถ่ายมานะคะ คืออันเนี้ยสวยมากนะคะ แต่ว่า เขาก็บอกว่าเนี่ยเข้าไปนะไม่ทันนะ เพราะว่าจะปิดแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็เลยบอกว่าโอเค งั้นตรงนี้ก็ผ่านไปอีกนะคะ สรุปก็ไม่ได้ไปนะคะ แล้วก็ก็เลยให้เขาไปอีกที่หนึ่งเลย ซึ่งจะบอกว่าคือแพลนไว้ประมาณสี่ที่เนาะ สรุปก็คือไม่ได้ไปสักที่เลยค่ะ <laughs> แล้วก็ผิดแผนนะคะ เนื่องจากรถติด ก็เลยบอกให้เขาเนี่ยพาไปวัด Hanuman นะคะ ซึ่งตอนนี้อาจารย์ก็อยู่วัด Hanuman นะคะ แต่ว่า เหมือนจะเป็น คนละที่กับที่อาจารย์คาดหวังไว้นะคะ แต่ก็โอเคนะคะ ได้มากราบสักการะองค์ Hanuman ที่นี่นะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นรูปปั้น แต่ว่าอาจารย์เนี่ยถ่ายได้แค่หน้าประตูนะคะ เขาไม่ให้ถ่ายภายในนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายข้างในมาให้ดูนะคะ แต่ว่าก็เป็นการวนเข้าไปไหว้แป๊บเดียวนะคะ ก็ออกมาเลยค่ะ ซึ่งวัดที่นี่เนี่ยจะไม่เหมือนวัดไทยเนาะ เราก็จะแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นร้านอาหารใกล้ๆวัดนะคะ ก็จะมีคนเต็มไปหมดเลยนะคะ อาหารเขาก็จะขายคล้ายๆกัน มันเป็นแป้งอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ไม่กล้ากินนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็รู้สึกว่าตรงนี้ไม่ค่อยเซฟเท่าไหร่นะคะ ก็เลยรีบขึ้นรถแท็กซี่ แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งค่ะ และที่ทุกท่านเห็นอยู่นะคะ ก็เป็น Gallery นะคะ จริงๆอยากลงไปมากนะคะ แต่ดูสิคะ รถติดมากนะคะ ตอนนี้แท็กซี่กำลังจะพาไป India Gate นะคะ ซึ่งสุดท้ายอาจารย์เห็นรถติดนะคะ อาจารย์ก็เลยบอกว่า โอเค ไม่ลง ไว้ครั้งหน้าค่อยมาใหม่ แล้วก็บอกให้เขาพาไปร้านอาหารได้เลยค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ทานอะไรมาทั้งวันนะคะ และนี่ก็เป็นร้านอาหารที่แท็กซี่แนะนำนะคะ ซึ่งอาจารย์มาคนเดียว แต่ร้านอาหารที่เขาพามา ซึ่งโรแมนติกมากนะคะ เหมือนกับว่ามีมาดินเนอร์กับแฟนกับคนรักอะไรอย่างนี้เลย ซึ่งอาจารย์มาคนเดียวนะคะ แล้วก็ ยิ่งเห็นร้านแบบนี้ก็ยิ่งเปลี่ยวนะคะ เพราะว่าเราไม่มีใครมาด้วยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมคุณพาเรามาร้านอาหารที่มันดูแบบโรแมนติกไปไหมเนี่ย นี่นะคะ ก็สั่งอาหารมานะคะ ก็อาจารย์ก็สั่งแค่สปาเกตตี้นะคะ เพราะว่า ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ แต่จะบอกว่าร้านอาหารร้านนี้อร่อยมากค่ะ แล้วก็ราคาโดยรวมนะคะ ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ นี่ก็เป็นอาหารที่สั่งมาเนาะ ก็สั่งมาแค่อาหารจานเดียวกับน้ำหนึ่งอย่างนะคะ เพราะว่าอาจารย์เป็นคนทานน้อยนะคะ เห็นอ้วนๆอย่างนี้จะทานน้อยมากเลยนะคะ ตอนถ่ายคลิปนี่ก็แอบเขินนะคะ เพราะว่านั่งคนเดียวนะคะ แล้วก็คนอื่นเข้ามาก็เป็นคู่นะคะ บางคนเขาก็มากับครอบครัว เราก็เป็นคนโสดนะคะที่นั่งทานข้าวคนเดียว ปกติก็ไม่ค่อยเขินค่ะ แต่ว่าบรรยากาศร้านนี้มันพาเขินจริงๆค่ะ เพราะว่า ควรจะมีใครไปด้วยสักคนหนึ่งค่ะ การนั่งกินข้าวคนเดียวนี่มันก็รู้สึก แปลกๆนะคะ และระหว่างทานข้าวนะคะ อาจารย์ก็ search เจอห้างหนึ่งห้างค่ะ นี่นะคะ เป็นห้างที่ search เจอ จะบอกว่าจริงๆเสียดายน่าจะมาทานข้าวที่นี่นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเนี่ยมีร้านอาหาร แล้วก็มีดนตรีสด ซึ่งเสียงเพลงเนี่ยเพราะมากนะคะ แล้วก็ เป็นห้างที่ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าสะอาดนะคะ แล้วก็หรูหรานะคะ ซึ่งเป็นห้างที่น่าเดินมากค่ะ และนี่นะคะก็เป็นโซนร้านอาหารด้านล่างนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เดินเข้าไปเนื่องจากว่าอาจารย์ไม่ได้มาทานข้าวเนาะ เราก็เลยถ่ายแต่รอบนอกมาให้ดูนะคะ แต่ว่าบรรยากาศภายในห้างเนี่ยดีมากๆนะคะ
ตอนนี้นะคะอยู่ในห้างสรรพสินค้าแบรนด์เนมนะคะ ก็จะมีพวกร้านอาหารเต็มไปหมดเลย ข้างในสวยมากแล้วก็บรรยากาศดี
และนี่นะคะด้วยความที่อาจารย์ทานข้าวมาแล้วนะคะ ก็เลยสั่งแค่เครื่องดื่มนะคะ ก็อยากนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนกลับโรงแรมค่ะ
ถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ เช่ารถมาแต่ว่า ไม่ได้ลงเลยรถติดทุกที่ มันเป็นวันอาทิตย์นะเนาะก็คือคนเขาก็มาเที่ยวเหมือนแบบเราวันอาทิตย์ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือน feel มันเหมือนแบบในกรุงเทพบ้านเรานั่นแหละรถมันก็เลยแบบจะติดเราก็เลยแบบว่าเออไม่ลงดีกว่าเพราะว่า วันเนี้ยไม่ได้กินข้าวด้วยแล้วก็รู้สึกหิวแล้วก็แบบ มันไม่มีอารมณ์จะลงไปเดิน เดี๋ยวเราจะออกไปรับประทานอาหารเช้ากันนะคะ ก่อนที่อาจารย์จะขึ้นเครื่องนะคะ
และนี่นะคะก็เป็นหน้าตาอาหารนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวมังสวิรัติธัญพืชนะคะ แต่ว่าที่โรงแรมนี้นะคะเขาก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ชีสนะคะ แล้วก็แฮมอะไรพวกนี้ก็มีหมดเลยนะ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยก็เลือกมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วรสชาติโดยรวมนะคะ ก็ยังไม่ใช่รสชาติที่เราต้องการนะคะ อาจจะเป็นคนติดกินเผ็ดแล้วก็รสจัดนะคะ พอมากินอาหารอินเดียเนี่ย ถ้าเป็นแบบจืดๆเลี่ยนๆเนี่ยก็จะกินยากนิดนึง บางคนบอกว่า กลิ่นเครื่องเทศเขาแรงใช่ไหมคะ แต่พอมาจริงๆจะบอกว่ากลิ่นเครื่องเทศของคนอินเดียเนี่ยไม่ได้แรงขนาดที่แบบรับไม่ได้นะ อาจารย์น่ะรู้สึกว่ายังน้อยไปด้วยซ้ำ เพราะว่าอาจารย์น่ะติดกินรสจัด แบบถ้าเครื่องเทศก็แบบรสจัดไปเลย กลิ่นแบบต้องชัดอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่พอมากินที่อินเดียก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะคะ เนี่ยนะคะ ก็เลยกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ตอนพากย์ก็รู้สึกว่าเอออาหารน่าทานนะคะ แต่พอนึกถึงรสชาติวันนั้นนะคะ <laughs> ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้นะคะ รสชาติยังไม่ได้จริงๆค่ะ เนี่ยนะคะ มีอาหารให้เลือกเยอะแยะนะคะ บางคนอาจจะชอบก็ได้นะ แต่อาจารย์ส่วนตัวแล้วก็เฉยๆนะคะ อันนี้เป็นไก่นะคะ เป็นอกไก่ และอันนี้ก็ไส้กรอกเนาะ อาจารย์รู้สึกว่าอาหารพวกนี้กินง่ายสุด นี่เป็นไข่เค็มนะคะ <laughs> มีเป็นลูกอย่างนี้เลย นี่ แล้วก็เป็นแฮม เป็นชีสนะคะ นี่นะคะ อาจารย์ก็ตักมาอย่างละนิดละหน่อยเนาะ ก็กินไม่ค่อยได้ แต่ห้องอาหารที่นี่กว้างแล้วก็สวยมากนะคะ เขาก็เปิดให้ทานอาหารได้ตั้งแต่เช้า หกโมงครึ่งนะคะ อาจารย์ก็เป็นคนแรกเลย เพราะว่ามีไฟล์บินตอนเช้านะคะ ก็เลยต้องรีบมาก่อนนะคะ นี่นะคะก็นั่งทานอาหารคนเดียวนะคะ แล้วก็พนักงานเขาก็เสิร์ฟกาแฟให้นะคะ ก็สะดวกสบายอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ มิกมั่วไปหมดเลยค่ะ เพราะว่ากินไม่เป็นจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือกินได้อย่างละนิดละหน่อย บางอย่างก็ทานไม่เป็นนะคะ แต่ก็อยากลองทานก็เลยตักมานะคะ สรุปก็คือกินไม่หมดนะคะ ก็ชิมอย่างละนิดละหน่อยเนาะ แล้วก็ <laughs> ถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แต่วันนั้นรู้สึกอาหารเลี่ยนไปนิดนึง ขนาดข้าวที่คิดว่าน่าจะอร่อยนะคะ ก็เลี่ยนค่ะ เนี่ยนะคะ ก็นั่งทานคนเดียวนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขายังไม่ตื่นกันค่ะ อาจารย์ตื่นแต่เช้าเลย ที่ต้องตื่นเช้านะคะ เพราะว่ามีบินไป Singapore นะคะ ก็เลยกลัวตกเครื่องนะคะ ก็เลยรีบมาทานข้าวก่อนเลยค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็เช็คเอาท์นะคะ ก็กำลังรอแท็กซี่มารับนะคะ แท็กซี่ก็เหมือนเดิมนะคะ ลองเรียก Uber นะคะ จากราคา สี่ร้อย นะคะ ก็เป็น หนึ่งพัน ไปโดยปริยาย แต่ว่าอันนี้ยอมรับได้ค่ะ เพราะว่าแท็กซี่คันใหญ่แล้วก็ใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็คนขับเนี่ย friendly นะคะ อาจารย์โอเค เพราะว่า service ดีค่ะ เสียงแตรนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของอินเดียอีกอย่างหนึ่งนะคะ สนามบิน New Delhi นะคะ เป็นสนามบินที่อาจารย์รู้สึกว่าตรวจเยอะหลายด่านมาก แล้วก็ใช้เวลามากกว่าสนามบินอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเผื่อเวลานะคะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ย วิ่งเยอะมากวิ่งรอบสนามบินเลยเพราะว่า <laughs> กลัวตกเครื่องนะคะ เราก็จะนั่งจาก New Delhi นะคะ ไป Singapore ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด หก ชั่วโมงนะคะ ระหว่างทางนะคะ อาจารย์ก็ว่างมากนะคะ ก็ออกแบบโลโก้ได้ไป สาม แบบนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เริ่มหิวนะคะ ก็สั่งแอลมอนด์มากินกับกาแฟนะคะ จริงๆจะบอกว่าอยากได้อาหารอย่างอื่นค่ะ แต่สื่อสารกันไม่เข้าใจนะคะ ก็เลยได้เป็นแอลมอนด์มาหนึ่งกระปุกค่ะ นี่นะคะ ก็ถ่ายระหว่างทางมาให้ดูนะคะ นี่ถึง Singapore แล้วค่ะทุกคน นี่เห็นทะเลแล้ว จะบอกว่าทั้งทริปเนี่ยไม่เจอฝนนะคะ แต่มาเจอฝนที่ Singapore วันสุดท้ายนะคะ ก็เลยแบบว่าแอบเซ็งนิดนึงตอนขากลับนะคะ ก็คลิปถัดไปนะคะ ก็จะเป็นคลิปไปไหว้พระที่ Singapore เนาะ ก็จะเก็บบรรยากาศสวยๆ วัดสวยๆ มาให้ดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์โรสด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สำหรับการรับชมรับฟังมาถึงตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ